สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจี๊ยบก็จะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวนะคะ ปากน้ำบ้านเรานั่นเองนะคะ ถ้าใครเคยมาเที่ยวปากน้ำนะคะ จะรู้เลยว่าที่ปากน้ำของเรานะคะ อาหารทะเลก็จะเยอะมากมีให้เลือกหลากหลายนะคะ แต่ว่าวันนี้เจี๊ยบมานะคะก็คือบ่ายโมงแล้วค่ะพอดีเจี๊ยบจะมาเลือกซื้อของไปขายที่ร้านนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่ๆเดินดูนิดนึงนะคะ วันนี้ก็บรรยากาศที่เห็นเลยก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะคะ พี่ๆเพราะว่า เจี๊ยบมาค่อนข้างที่จะแบบสายแล้ว เพราะว่าวันนี้เจี๊ยบจะมาดูลูกชิ้นนะคะ ไปลงหน้าร้านให้กับ ลูกค้าประจำของเจี๊ยบนั่นเอง ซึ่งเป็นแฟนคลับของลูกชิ้น วันนี้ก็จะพาแวะมาดูอาหารทะเลนิดๆหน่อยๆนะคะ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้จัดเต็มเท่าไหร่นะคะ พี่ๆเพราะว่ามันก็มีบางร้านที่เปิดแล้วก็ปิดไปเหมือนกัน เราก็จะพามาชมเฉพาะร้านที่ยังเปิดอยู่ อาหารทะเลนะคะ พี่ๆค่อนข้างที่จะสดมากแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก ปลาแดงปลากระพงนะคะ มีทั้งปลานงปลานิลปลาดุกนะคะอ่าอันนี้ปลาหมอทุเรียนลูกเล็กๆก็มีขายค่ะโลร้อยสี่สิบบาท แต่ว่าถ้ามาปากน้ำแนะนำให้ซื้ออาหารทะเลกับผักนะคะ ค่อนข้างจะถูกมาก วันนี้ก็ได้มาเยอะเลยค่ะพี่ๆค่ะก็ขอ